ดู
สบายด
น้องีอาม่ามันไม่ค่ะมันหายไปได้ไหน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุกูสุคนเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบมาพอก็สะแพอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มาแปลกใหม่พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ
ซอมบี้มันอะไรมันคือ ต่อไปอาม่า มันคือของอาม่า
นี่นะคะ มีแต่หนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ เอาไม่มีสาวสวยมีแต่หนุ่มหล่อกันทุกคนเลยนะคะ
ทุกคนดู
เนี่ย
ซอมบี้มันจะไล่ยิงกระสุนใส่เรา
นี่นะคะ เนี่ยนี่นะคะ นี่นะคะ
มันจะทำลาย
มีหนุ่มหล่อมาเยี่ยมบ้านน้องออสการ์นะคะ
กล่องบล็อกอันนั้นไหม
ทุกคนตั้ง3 หนุ่มเลยนะคะ
มันจะยิงแล้ว
เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ของอาม่าคนชุดละ
นี่นะคะเฮียพอสแล้วก็เฮียพีมแล้วก็ใครนะซันซันนี่นะคะ หนุ่มหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน อันนั้นก็น้องออสการ์นะคะ อาเมอร์ครับ นี่คนหล่อของพี่แพรคนนี้คนหล่อของพี่แพรน้องอาเมอร์นะคะ ทุกคนนะคะนี่นะคะ
ออสการ์เอาลูกกระสุน
นี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ
ไปเกียร์เอาไม่ได้
เราก็ลุยงานหนักกันมากนะคะทุกคน
พอมาฆ่าซอมบี้หน่อยซอมบี้มันเต็มคุกแล้วอะ
เนื่องจากว่ามีเด็กๆมาเล่นเยอะนะคะ
ปืนฉีดยาดมดมดม
ทุกคนนะคะ เนี่ยนะคะ มากันตั้งแต่3 โมงนะคะ ทุกคน
ถ้าจบอาทิตย์นี้ไปก็ไม่ได้แล้ว
นะคะ ก็เล่นของเล่นกันเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ
จะพอตอนนี้เราต้องสังหารซอมบี้แล้วอะไม่แต่ออสการ์ยังไม่จบ
ทุกคนโน่นโน่นนะคะทุกคน เล่นซอมบี้กันนะคะทุกคนนะคะ
น่าจะไปได้นะเพราะ
นี่นะคะ
ถ้าจบอาทิตย์นี้ไปก็ไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมี
นี่นะคะแพรก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนก็คือแบบนี้แหละค่ะ
ตัวบอสมาช่วย
ชีวิตประจำวันของสาวแพรนะคะทุกคน
ซอมบี้หนี
ก็จะอยู่กับลูกๆนี่นะคะ
เราจะต้องฆ่ามันให้หมดฆ่าเดี๋ยวนี้
นี่นะคะ นี่แหละค่ะ
ฆ่าทิ้ง
การทำงานนะทุกคนสู้ๆนะคะ
อะไร
ทุกคนนะคะ
ยิง
เหนื่อยก็ต้องสู้นะคะเพื่ออนาคตของเรานะคะ
ใช้ธนูให้โดน
ทุกคนเพื่อพ่อและแม่นะคะนี่
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยออสการ์เอาด้วยกล่องเดียวไป
นะคะทุกคนเพื่อพ่อกับแม่เพื่อครอบครัวแล้วเพื่ออนาคตของตัวเราเองนะคะ
ทำไมมันต้องมีตัวจบอ๋อ
ทุกคนนี่นะคะ เราก็ต้องมีความเหนื่อยกับงาน
แม่รถถังเขาตัวเนี่ย
แล้วก็
เอาที่เสร็จการรถ
ต้องมีความสุขกับงานด้วยนะคะทุกคนไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จเนาะ
เดี๋ยวเสร็จการรถทำไมทั้งหมดให้ใช้รถถัง สุดยอด รถถังปิ้วว้าวสื่อแล้ว
ทำอะไรก็พยายามทำให้มันมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะทุกคนนะคะนี่ค่ะ
บ้านสื่อเอา นี่ตัวหน้า
แพรก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูประมาณเท่านี้ละค่ะค่ะบ๊ายบายแล้วนะคะ สบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว
ที่เพลงเป็นตัวนี้
เอาเด็กๆโบกมือลากล้องหน่อยอย่าพอดไปดูตัวเองด้วยนะลูกบ๊ายบาย
เอามาเป็นสัก
บ๊ายบาย
พอกดแชนแนลไม่จ้า
นี่นะคะนี่บ๊ายบายนะคะ ทุกคนบ๊ายบายสบายดีเด้ออีพ่ออีแม่ของแพ้เด้อบ๊ายบายนี่แหละการทำงานของลูกสาวเจ้าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยบ๊ายบาย
มี
มีความสุขเฮฮากันไป
เอาลูกกระสุนมาให้หน่อย